สวัสดีครับทุกท่านเป็นอย่างไรกันบ้าง ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับเคนจิแมน เป็นไงเสื้อสวยไหม อ้าวไม่เกี่ยวเหรอ คลิปตัวนี้นะครับก็จะเป็นการสัมภาษณ์เกี่ยวกับรายละเอียดของคลิปเกมห่วยตัวใหม่ แล้วก็ยังจะมีกำหนดของการฉายคลิปเกมห่วยตัวใหม่ตัวนี้ด้วยนะ ซึ่งก่อนอื่นเดี๋ยวเราก็จะมาสัมภาษณ์กันก่อนดีกว่านะโอ้โหคำถามเยอะเลยนะเนี่ย ซึ่งคำถามก็ไม่ได้มาจากไหนแล้วนะครับก็ผมเป็นคนตั้งขึ้นมาเองแหละ ผมเป็นคนตั้งขึ้นมาเองแหละ เดี๋ยวขอติดไมค์ก่อนนิดนึงแล้วกันนะ ติดไมค์ก่อนนะครับ แล้วก็ เราต้องหันไปด้านนี้ด้วยนะมันจะได้เหมือนกับ สัมภาษณ์หนังฮอลลีวูดหรืออะไรประมาณนี้นะให้มันอลังการเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ตัวคลิปทำเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ แต่มันก็ยังไม่เสร็จนะครับ ส่วนทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวคงจะต้องรอดูท้ายคลิปเนี่ยนะครับ เดี๋ยวก็จะรู้เองนะครับ จะว่าไงเดี๋ยวล่ะ คือหลังจากที่ผมปล่อยคลิปเกมห่วยตัวที่2ที่ชื่อว่า Voxeline ออกไปเนี่ยนะครับ ผมก็รีบไปหาเกมห่วยตัวใหม่มารีวิวเลย ซึ่งผมก็นั่งเขียนบทบนกระดาษ A4 เนี่ย เรียกว่า2หน้านะครับ2หน้าแบบตัวหนังสือติดกันมันพรืดเลยครับ แล้วที่สำคัญยังไงเดี๋ยวแถมหลังจากที่ผมตัดต่อ ตัวคลิปไปได้สักพักเนี่ย ผมต้องเขียนเสริมใน A4 เนี่ย รวมทั้งหมดแล้วเนี่ยประมาณ4หน้าเต็มๆเลยนะครับ เรียกว่าเยอะมากนะ ทีนี้เนี่ยผมก็ดันติดปัญหาเพราะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่มีความยาวที่ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะ ถึงมันจะไม่เยอะเท่ากับเกมปกติทั่วไป ซึ่งผมก็ต้องนั่งเรียบเรียงตัวคลิป เรียกว่าปวดหัวตอนเรียบเรียงเยอะเลยนะครับ ผมเลยพักไปเกือบเดือนกว่าๆเลยนะ คือตอนนั้นผมปวดหัวมากโอ้โหนั่งเรียง ก็แล้วเมื่อเร็วๆนี้นะครับ ก็ช่วง ปีใหม่ใช่ไหม ก็เป็นช่วงที่ว่างนะครับแบบว่าหยุดเยอะก็เลย จัดการทำคลิปจนเสร็จสมบูรณ์เนี่ยนะครับ นี่แหละครับที่ผมอยากจะบอก คือเกมนี้เนี่ยมันมีความยาวที่ คือมันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะ แต่ก็เรียกว่ามันเยอะกว่าไอ้ รีวิวเกมห่วย2ตัวแรกที่ผมได้ทำไปก่อนหน้านี้นะครับ ว่าง่ายๆก็คือว่าแค่เรียบเรียงเนี่ยก็เสียเวลาเข้าไปเยอะใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะครับ จริงๆแล้วผมก็ไม่อยากจะบอกอะไรมากเกี่ยวกับคลิปตัวใหม่ตัวนี้นะครับ เอาเป็นว่ามุกเนี่ยมันก็จะต้องมีการพัฒนาขึ้นนะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นี่พัฒนาตัวมุกแล้วก็ จะมีความแหวกแนวเป็นมุกที่แหวกแนวนะครับแหวกแนวกว่าตัวกับตัวก่อนๆที่ผมเคยทำนะครับ ประมาณนี้ครับ ผมคงไม่มีอะไรจะพูดนอกจากว่าในที่สุดมันก็ได้ลง YouTube สักทีครับ <laughs> เอาละจบการสัมภาษณ์ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูกันดีกว่าว่าคลิปตัวนี้เนี่ยมันจะฉายตอนไหนนะเชื่อว่าเป็นหลายอย่างเป็นอะไรที่หลายๆคนอยากจะรู้เลยนะครับว่า จะฉายเมื่อไหร่นะ ซึ่งต้องบอกเลยว่ารอบนี้ผมอยากจะทำให้มันอลังการหน่อย ผมก็เลยจัดมันนะครับ เป็น3 episode ด้วยกันนะครับแบ่งเป็น3 episode เลยนะ จริงๆไม่ใช่อะไรหรอกผมมีปัญหาตอน render คลิปผมก็เลยต้องแยกคลิปมานะ โอเคนะครับงั้นเรามาดูวันฉายของรีวิวเกมห่วยตัวที่3กันดีกว่านะ ซึ่งนี่ก็คือตารางของกำหนดวันที่จะฉายนะครับ episode แรกนะครับ episode 1ก็จะฉายวันอังคารที่12มกราคมปี2559นะครับในเวลา 6 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ ติดติดกันเลยก็คืออีก2วันต่อมานะครับเราก็จะทำการฉาย episode 2นะครับ ในวันพฤหัสบดีที่14มกราคมปี2559เวลา6โมงนะครับ ส่วน episode 3เนี่ยเราจะขอ เก็บไว้ก่อนแล้วกันนะว่าเราจะฉายตอนไหนนะ สุดท้ายนี้ระหว่างที่ทุกท่านกำลังรอการฉายของคลิปตัวใหม่นี่นะครับ ก็อย่าลืมไปบอกพวกเพื่อนๆของทุกท่านนะครับที่ชอบการรีวิวเกมห่วย ที่ผมเคยทำไว้ก่อนหน้านี้ครับ เราเจอกันนะครับบายครับ และแน่นอนว่าต่อไปเรามีโบนัสให้กับท่านที่ดูคลิปตัวนี้นะครับ จนจบนะครับต้องขอบคุณจริงๆนะครับ เป็นโบนัสแค่10วิอะไรนะอ่ะไปดูเลยแล้วกันนะครับ
ตอนนี้คุณเคนจิแมนอยากรีวิวเกมแนวไหนครับ
อ่ะเป็นไงครับเรียกว่ามันก็ไม่ได้บอกอะไรเกี่ยวกับตัวคลิปนะใช่ไหม ส่วนในช่วงที่ผมพูดในนั้นมันก็โดนดูดเสียงไปนะครับก็ลองไปเดากันดูนะว่าผมพูดว่าอะไรอ่ะ แล้วก็อย่าลืมรอดูตัวเต็มเลยแล้วกันนะครับถ้าใครเดาไม่ออกนะครับเราเจอกันนะครับขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับ